ได้แล้วนั่น
ยิงแม่ยิงแม่ยิงแม่
โอ้โห ดีดีถอยหลังถอยหลัง
โอ้โหลูกนี้มาฟาวโอ้ยฝนกับมาพอดีบัดนี้ฟาวตกเด้อ ถือแล้วทุกคนเด้อฝนกันดิ
ขยับหาช่องลูกหาช่อง
นาดนเรียกดินาดนเอิ้นเรียกดิ
เร็ว
เอิ้นเรียกดิเอิ้น เห็นนาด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 น
อ่าเรียนโดครับลูกนี้แน่นอนสำหรับทีม หัวโหน่งปอซิตี้อ่าเจ้าบีมอ่าเจ้าบีมเพิ่งมาซ้อมได้สองวันกับอ่าพอตเตอร์ให้บีม บีมดึงเข้ากลางเอาส่งไปหน้าประตูยังไง
เอิ้นเตรียมตัวยิง
ซัดลูกนี้ปุ๊บ
โอ้
เกียร์ไม่ขาดอ่า
เยี่ยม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 
สวยงามสวยงาม
สวยสวยเอิ้นเอาอยู่เอิ้นเอาไปไปไป
หน่อย
ยิงเลยนั่นแหละเรียบร้อย
โอ้โห นิดเดียวนิดเดียวถอยหลังถอยหลัง อาทิตย์เล่น
สวย
เอิ้นให้
คุณเติมดิ
ให้เร็ว
นะโดน
ให้โอ้
โอ้ยโอบว่างเลย
โอ้ย
โอ
โอ้โห้
ย เอิญให้น้องหน่อยเอิญ สวนรอสอนนะอย่าเพิ่งเข้านะสวน
ควรควรอ่าอ่า
โอ้
ควร
ให้นิวเยียนิวเยียยังไงดึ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 งยิง โอ้โหไม่ผ่านมือเจ้าวิน
เบาไปลูกเบาไปถอยมาถอยมาไป
คืนมา พอตเตอร์ยกมาเอา
เอิ้นเอิ้นลบ ไปไปเออเออยิง โอ้ baby go baby go
โอ้โห
ใครยิงใครยิงใครยิง พี่ไผ่ ใบไผ่พี่ใบไผ่
ลูกนี้คอนเนอร์ลูกนี้ครับยกมาอย่างไงนิวเยียสกัดครับ
โอ้ย
เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วประตูกรรมการ
โอ้โหเข้าประตูที่เรียบร้อยนะครับแหมไปเซฟอยู่ในประตูเลย
โอ้โห
ไปอาทิตย์ไป้
โอ
อาทิตย์สวยฟัว
ย
ไปไป
ดีดีเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้
โอ้โห
เบบี้โกอีกแล้ว